สวัสดีครับ大家好วันนี้นะฮะจางเหล่าซือก็จะมาสอนเนื้อหาสำคัญเนื้อหาหนึ่งนะครับให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ของจางเหล่าซือทุกคนเลยนะครับผมแต่ว่าเป็นเนื้อหาที่พวกเรานะฮะน่าจะเคยเรียนกับจางเหล่าซือที่ห้องเรียนกันแล้วนะครับผมและจางเหล่าซือเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถ ออกเสียงได้พูดได้และเข้าใจความหมายได้เลยทุกคนแน่นอนนะฮะวันนี้ก็เลยอยากจะจับเนื้อหานี้มาทบทวนนักเรียนกันอีกรอบหนึ่งนะฮะผม ซึ่งเนื้อหาในวันนี้ที่เราจะเรียนกันนะฮะแน่นอนนะฮะเห็นรูปภาพนี้แล้วทุกคนก็จะรู้เลยว่าวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องของตัวเลขนะครับผม ทุกคนน่าจะยังจำได้นะเลข1ถึง10ภาษาจีนนั้นจะพูดว่าอย่างไร นักเรียนหลายคนนะฮะน่าจะทราบแล้วเดี๋ยวลองไปฝึกพร้อมๆกันทบทวนกับจางเหล่าซืออีกรอบหนึ่งเลยนะครับ ก่อนอื่นนะฮะคำว่าตัวเลขนะฮะในทางภาษาจีนนะฮะออกเสียงว่า 数字ทุกคนออกเสียงตามจางเหล่าซือนะฮะตัวเลขภาษาจีนออกเสียงว่า数字数字数字ตัวเลข เลขหนึ่งนะครับออกเสียงว่า อี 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 หนึ่ง 二二二สอง三三三สาม四四四สี่五五五ห้า六六六หก七七七เจ็ด。
八八八 แปด 九九九 เก้า 十十十 10โอเคนะฮะนี่ก็คือสิ่งที่เราเรียนกันเรื่องของตัวเลขนะฮะออกเสียงกันไปแล้วตอนนี้นะฮะเรามานับเลข1ถึง10พร้อมๆกันอีกหนึ่งครั้งนะฮะออกเสียงดังๆเลยนะครับทบทวนนะครับผมตอนนี้ไปเลยครับ一一一二二二三三三四四四五五五六六六七七七八八八九九九十十十นี่ก็คือตัวเลข1ถึง10นั่นเองนะฮะเดี๋ยวทุกคนนะฮะลองออกเสียงตามจางเหล่าชื่ออีกหนึ่งครั้งนะครับผมอีกหนึ่งครั้งไปพร้อมๆกันเลยทุกตัวเลขนะฮะอย่างละหนึ่งนะฮะพร้อมนะครับ ไปเลย一二三四五六七八九十อีกรอบหนึ่งนะครับพร้อมไป一二三四五六七八九十แม่เป็นยังไงบ้างครับทุกคนฝึกกันนะฮะออกเสียงดังๆกันหรือเปล่า คิดว่าน่าจะทำกันได้อยู่แล้วนะฮะเลข1ถึง10ถือว่าเป็นเลขพื้นฐานนะฮะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะชีวิตประจำวันเรานะฮะใช้ตัวเลขนะครับเป็นหลักนะครับผมในการสื่อสารต่างๆฉะนั้นตัวเลขไม่สามารถผิดได้เลย ถ้าเราท่อง1ถึง10ได้จำได้ นะฮะ เราจะสามารถต่อยอดไปจนจำนวนหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านได้เลยนะครับเพราะว่ายังไงตัวเลขก็จะวนอยู่แค่1ถึง10เองนะฮะแล้วก็เอาคำอื่นๆเข้ามาแทรกนิดนึงหลัก10หลักแสนหลักหมื่นหลักล้านพวกนี้นะฮะ ฉะนั้น1ถึง10จึงเป็นตัวเลขที่สำคัญในชีวิตประจำวันเรามากๆจางหล่อชื่อหวังว่าทุกคนสามารถที่จะพูดเรื่องของตัวเลขได้นะครับผมโอเคยังไงวันนี้จางหล่อชื่อก็อยากให้ทุกคนนะดูแลรักษาสุขภาพร่างกายด้วยนะครับ เนื่องจากปัญหาโควิดในปัจจุบันนะฮะที่ค่อนข้างจะเริ่มรุนแรงมากขึ้นนะครับอยากให้ทุกคนนะฮะ อยู่แต่ในบ้านนะฮะหรือว่าถ้าจำเป็นที่จะต้องออกไปข้างนอกนะฮะก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้งด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้จางหล่อชื่อขอตัวลานักเรียนทุกคนไปก่อนนะครับ大家再见。